สวัสดีเพื่อนๆครับ อันนี้เป็นการทำคลิปต่อจากภาคที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ทำ รีโมทดัดแปลงรีโมทแล้วก็สอนวิธีการ ก๊อปรีโมทนะครับ วันนี้ผมก็มาทำโครงเหล็ก ที่เราจะทำเป็นกันสาดรีโมทนะครับ เป็นกันสาด หน้าร้านขายของนะครับ ซึ่งเราสามารถ พับเก็บได้กางออกได้นะครับ นี่ก็เป็นโครงเหล็กที่เรา ทำขึ้นมานะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับ ปัจจัยสำคัญนะครับ คือ ผมใส่ โช้คของ ฝาท้ายรถ SUV นะครับฝาท้าย รถ SUV คันนี้โช้คตัวนี้นะครับ มันก็จะช่วยนะครับ นี่นะครับ พับขึ้นพับลงนะครับ ช่วยในการ รับน้ำหนักของ linear motor นะครับ หรือโช้คไฟฟ้านะครับ หลังจากนั้นนะครับ โครงสร้างตัวนี้ผมก็จะยิงด้วยแผ่นเมทัลชีตนะครับ ก็อาจจะมีน้ำหนักสักนิดนึงนะครับ ตัวพระเอกเลยครับนี่ครับ linear motor นะครับ linear motor linear motor ตัวนี้นะครับ เป็น ดูสเปคมันนะครับ ชัดไหมครับ มันเป็นขนาด 6,000 นิวตันนะครับ หรือ แรงดันประมาณโดยเฉลี่ยประมาณดันออกรับน้ำหนักได้ประมาณ 600 กิโลกรัมนะครับ ก็จะมีสายไฟ 2 สายนะครับ จะเอาลบบวกเข้าข้างไหนก็ได้นะครับ ถ้าเข้าถูกทางมันก็ แกนตัวนี้มันก็จะชักออกไปนะครับ พอเรากลับสายไฟมันก็จะชักกลับมา โดยมันจะมีรางตัวนี้นะครับ ให้ดูนะครับรางตัวนี้นะครับรางตัวนี้ด้านในมันจะประกอบไปด้วย limit switch นะครับ limit switch มีหัวมีท้ายนะครับ มีหัวมีท้าย เพื่อควบคุมในการชักเข้าชักออกนะครับ พอมันชักออกไป พอมันใกล้จะสุดนะครับ มันไปชน limit switch มันก็หยุดการทำงาน นะครับ พอเรากลับสายมอเตอร์ปั๊บมันก็จะทำงานใหม่นะครับ ดึงเข้ามา ชักกลับมาแล้วก็มาชนกับ limit switch อีกตัวหนึ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นการตัดการทำงานในการชักเข้านะครับ ก็ควบคุมไม่ให้แกนวิ่งเกินไปนะครับ ด้านในของ linear motor ตัวนี้นะครับ มันก็จะประกอบไปด้วยฟันเฟืองนะครับ ทดรอบนะครับ ทดรอบ หลายฟันนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ DC 12 โวลต์นะครับ มอเตอร์ DC 12 โวลต์ที่ผมบอกไว้แล้วว่า ขณะมีโหลดนะครับ มันก็จะกินกำลังอยู่ประมาณ 1.8 ไม่เกิน 2 แอมป์ DC นะครับ 2 แอมป์ DC ตัวนี้ผมก็สั่งมาจาก Lazada ครับ ขนาดความยาวของ linear motor ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 16 นิ้วนะครับแกนชักออกไปอยู่ที่ 16 นิ้วนะครับ ชักเข้าชักออกนะครับใช้เวลานะครับประมาณนะครับ 4 มิลต่อวินาที 4 มิลต่อวินาทีนะครับ ก็ไม่ช้าก็ไม่เร็วเกินไปครับ เร็วเกินไปก็ไม่ดี จะทำให้เราควบคุมมันยากครับ เกิดมีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้าปุ๊บถ้ามันทำงานเร็วเกินไปปุ๊บมันก็จะไปผลักดันตัวอื่นนะครับทำให้โครงสร้างของเราเสียหายนะครับมันก็จะค่อยทำงานนะครับแต่ทำงานสุดของมันก็ประมาณ 2 นาที 3 นาทีครับเราเอาไปดัดแปลงใช้เป็นอย่างอื่นได้ครับ เอาไปทำเป็นดัมกระบะ3ล้อมอเตอร์ไซค์หรือว่าเอาไปทำดัดแปลงเป็นปิดเปิดประตูแบบสวิงนะครับ ประตูรั้วแบบสวิงก็ได้นะครับประตูรั้วแบบสวิงก็ได้ก็ประโยชน์หลายอย่างครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายทอดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ดูกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายอีกทีหนึ่งก็คือจะทำคลิปอีกทีหนึ่งคือเมื่อทำติดตั้งเสร็จแล้วมันจะประกอบไปด้วยอะไร มีระบบตัวไหนมาควบคุมมันด้วย มีระบบเซ็นเซอร์ตัวไหนมาควบคุมมันด้วยนะครับลักษณะการทำงานของมันนะจะดีแค่ไหนเผื่อเพื่อนๆจะมีแนวทางคิดจะเอาไปประยุกต์ใช้ทำอย่างอื่นนะครับสำหรับ linear motor ตัวนี้นะครับมันก็มีหลายขนาดนะครับ ลองไปเลือกดูนะครับ มันจะมีความยาวความสั้นแล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้แล้วก็แรงดันของแรงนิวตันของมันนะครับ มันก็จะมีหลายขนาดครับมี 600 พันกิโล 2,000 กิโลก็มีนะครับ หรือว่า 150 กิโล 90 กิโล 70 กิโล 60 กิโล มีหมดครับ แล้วแต่ว่าเราจะเอามาประยุกต์ใช้ แต่สำหรับกันสาดตัวนี้นะครับ เมื่อมันพับลงมาแล้วนะครับที่ผมคำนวณน้ำหนักมัน เมื่อมันพับลงมาแล้ว แรงดันการสตาร์ทเริ่มต้น มันก็อยู่ประมาณสัก 150 กิโลเท่านั้นเอง แต่ตัวนี้ผมสั่งมา 600 กิโลเลยคือ 6,000 นิวตันนะครับ ก็spare ไว้นะครับ spare part ไว้สบายใจกว่านะครับอ้าวว่าก็วันนี้ก็ขอจบคลิปนะครับ การแนะนำ linear motor และการทำโครงสร้างนะครับ ของบานพับอัตโนมัติไว้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆครับ ถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ